ตอนนี้จังหวัดหนองคายน้ำท่วมหนักนะครับ แต่กู้ภัยไทยเป็นฮีโร่นะครับ ไปช่วยเหลือไปทำโรงทานให้พี่น้องชาวหนองคายนะครับ บ่าวเต้พลเห็นแล้วอิ่มอกอิ่มใจก็เลยอยากออกมาทำคลิปนะครับ มาชื่นชมนะครับที่เห็นอุปกรณ์ความช่วยเหลือที่พัฒนาที่ทันสมัยนะครับนะ ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิหน่วยกู้ภัยหรือว่าพี่ๆทางทหาร คลิปนี้บ่าวเต้พลจะมาให้กำลังใจทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เต้ยพล Channel พี่น้อง ในคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่าวเต้ยพลจะออกมาเว้านะครับนะมาพูดนะครับ สิ่งที่บ่าวเต้ยพลได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะก็คือน้ำท่วมจังหวัดหนองคาย สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับ สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าน้ำท่วมก็คือหัวใจของคนไทยนะครับ สิ่งที่บ่าวเต้ยพลได้สัมผัส อยากสิเว้าจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็คือมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานออกมาช่วยเหลือกันนะครับ จะเป็นทางเจ้าหน้าที่ทหารหรือว่าทางดารานักร้องนะครับ ที่มีชื่อเสียงออกมาช่วยนะครับนะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจเนาะพี่น้อง คนไทยเฮ็ดหยังแบบว่าชาติใดก็แบบว่าต้องอิจฉานะพี่น้องนะ คือความรักความแพงความสามัคคีกันนี่แบบเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันนี่นะพี่น้องนะ คนไทยนี่ยิ่งใหญ่นะ บ่าวเต้ยพลเบิ่งแล้วนะครับนะ ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ เพราะว่ายามลำบากเนาะพี่น้อง คนไทยสิออกมาช่วยเหลือกันด้วยหัวใจนะครับนะ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อุปกรณ์ที่ช่วยเหลือก็ทันสมัยนะพี่น้องนะ บ่าวเต้ยพลบอกได้เลยว่าในอาเซียนประเทศไทย The best ระดับหนึ่งนะ ในความคิดของบ่าวเต้ยพลผิดหรือถูกบ่รู้นะครับ แต่ว่าในสายตาที่แนมเห็นนะพี่น้องนะ ว่าสิเป็นรถถังว่าสิเป็นทางเจ้าหน้าที่ทหารลุยน้ำลุยโคลนเนาะพี่น้อง น้ำลึกปานใดก็ฝ่า แต่ว่าหน้าตาแววตาและสีหน้าคือมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นนะ ไม่ใช่แบบหน้าตาหม่นหมอง นี่คือคนไทยเนาะพี่น้อง บ่าวเต้ยพลได้เห็นได้สัมผัสนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปเบิ่งคลิปนำกันนะครับ นี่คือน้ำใจของคนไทยนะครับ คนไทยไม่อายชาติใดในโลกอยู่แล้วทำอะไรเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งหนึ่งบ่าวเต้ยพลอยากสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังก็คือ คุณโชคดีที่ได้เกิดในแผ่นดินไทยนะครับ นี่คือความจริงพี่น้อง จากใจบ่าวลาวคนนี้เลยนะครับนะ ไปเบิ่งคลิปนำกันครับผม
สวัสดีครับทุกคน นี่คือภาพแบบว่าคนไทยนะครับทำอะไรแบบทำจริงทำด้วยหัวใจนะครับ ดูครับความช่วยเหลือนะ พี่บินนะครับ โอ้โห พี่ไทยหรือพี่บินนะ เป็นพระเอกทั้งในจอทั้งนอกจอเลย สุดยอดนะครับ ขอชื่นชมนะครับ ดูนะนี่คือการช่วยเหลือนะครับ เอาฮอบินไปรับถึงบ้านนะครับ เพราะว่าน้ำมันไหลแรงไหลเชี่ยว มันเอาเรือเข้าไม่ได้ครับ ต้องใช้ฮอใช่ไหมครับ สิ่งแบบว่าคนไทยทำอะไรแบบ ไม่ต้องอายใครในโลกจริงๆ ทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความจริงใจ โอ้โห นะครับนะ ต้นทุนในการเอาฮอขึ้นแต่ละทีนี่ไม่รู้ว่าหมดไปเท่าไหร่ แต่คนไทย นะครับ สบายๆครับผม เพื่อประชาชนเพื่อคนอื่น นะครับ เพื่อคนในประเทศเนาะ แบบว่าเหมือนแบบว่า ใส่ใจกันมากๆนะ เป็นภาพที่แบบหาดูได้ยากครับ ดูนะฮะ นี่คนแก่นะครับ โอ้โห หาดูได้ยากเลย สิ่งดีๆ สิ่งที่สวยงามนะครับ ดูนะฮะ มูลนิธินะครับ ไปช่วยเหลือน้ำท่วมนะครับ ดูขบวนการนะครับ ขบวน อ่า รถคันเบลเลอร์บาร่านะครับ รถสิบล้อ โอ้โห นี่ไปช่วยเหลือนะ คือคนไทยเนี่ย เรื่องน้ำใจนี่แบบว่าเปรียบเทียบได้ยากนะผมว่านะ คือน้ำใจคนไทยนี่แบบมหาศาลเลยนะครับ ความยิ่งใหญ่ ความรู้รักสามัคคีกันนี่สูงมากๆครับ นี่นี่ โอ้โห ไฮไลท์ครับ ทุกคน นี่คือรถพระราชทานนะครับ เป็นครัวเคลื่อนที่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นรถนะครับ นี่เป็นรถนะครับ บ่แม่นเป็นร้านอาหารนะ เป็นรถ แต่ว่าทำกับข้าวกับน้ำแจก นะครับ พ่อแม่พี่น้องน้ำท่วมนะครับ นี่ครับ จำลองให้ดูนะครับนะ คนไทยนะครับ สุดยอดไอเดีย สุดยอดความคิดนะครับ การเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะทำอะไรจะเกิดอะไร คือประเทศไทยมีเพียบพร้อม นะครับ นี่แหละพี่น้อง ประเทศที่ อ่า นี่ก็เป็นครัวพระราชทานนี่พี่น้องนะ แบบว่าเป็น อ่า ตัวพี่น้อง อิ่มอกอิ่มใจได้เห็นภาพภาพเนี่ยครับ คนไทยโชคดีแฮงนะครับ ที่ได้เกิดในแผ่นดินไทยนะครับ ที่ได้ ได้ชื่อคำว่านายนำหน้านี่สุดยอดนะครับ หรือว่านางสาวสุดยอดอันนี้ครับผม นะครับ ดูความช่วยเหลือนะครับ พี่ๆทหารนะครับ นี่แจกยานะ ที่นี่น่าจะแจกยานะครับ ยาแก้ อ่า หวัดแก้ไข้นะ ดูรอยยิ้มนะครับทุกคนนะ แบบมีความสุขที่ได้เข้าไปช่วยเหลือ ทำด้วยหัว
ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ
เป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอครับผม
แล้วก็ขอ เขาเรียกว่าเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า
นี่คือพี่เข้มหัสวินนะครับ ผมก็เป็นเอฟ ซีพี่เขา โคตรเท่โคตรหล่อเลยพี่
ช่วงนี้เราสามารถช่วยเหลืออะไรได้เราก็จะเข้ามาช่วยเหลือในในใน
ขออนุญาตนะครับวันนี้อยาก นำเสนอสิ่งที่ดีๆครับผม โอ้โห ดูนะครับ ภาพความช่วยเหลือ ภาพแห่งความประทับใจ คือคนไทยทำอะไรแบบว่า ดูชุดเขาใส่ดิ ทุกคนนะครับ ชุดอาสานะ เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยนะครับ สีสัน นะครับ สะอาดหูสะอาดตา ดูแล้วมีความเชื่อมั่น ความเชื่อถือ เอานะจริงๆนะครับ ผมเห็นแล้วผมแบบ ชอบอะ จากใจครับผมดูนะ เข้าช่วยเหลือถึงบ้าน คนที่ได้รับก็ยิ้มมีความสุขนะครับ นี่ครับ
นั่นล่ะครับ สิ่งที่บ่าวเตยพลได้เห็น สิ่งที่บ่าวเตยพลได้อธิบายนะพี่น้อง ก็คือความเป็นจริงนะครับ คือประเทศไทยเฮ็ดอิหยังทำอิหยังทำด้วยหัวใจ ช่วยเหลือกันด้วยหัวใจนะพี่น้องเนาะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถนะครับ พระราชทานนะครับ ที่แบบ อ่า มาทำอาหารแจกให้ชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ คนที่ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ คือความแบบรวดเร็วนะครับ ความใส่ใจนะครับ ห่วงใยนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชน แบบว่ารวดเร็วทันใจจริงๆนะครับนะ ไม่รอช้า บอกว่าเดือดร้อนนี่คือไปเลยนะครับนะ หลายๆหน่วยงานเตรียมสมทบกำลังกันไปทั้งทหาร ทั้งนักร้อง ทั้งดารา คือแบบจิตอาสาจริงๆนะพี่น้อง แบบใจแบบอันประเสริฐนะพี่น้อง เว้าจริงๆนะ คนไทยแบบว่ายามที่แบบตกทุกข์ลำบากพี่น้อง ยามที่ว่าเดือดร้อนจั่งซี้นะ เราสิเห็นคนไทยนี่ออกมาแบบพลังอันยิ่งใหญ่ ความสามัคคีของเขาเจ้าเนาะ บ่าวเตยพลเห็นแล้วก็อิจฉาเด้พี่น้อง อิจฉาความรักความแพงของเพิ่นนะครับ อิจฉาในที่นี้บ่แม่นว่าเกลียดร้ายเดะ อิจฉาแบบ อ่า โมเมนต์นี้หั้นนะ เราหาเบิ่งได้ยากในโลกใบนี้ แต่เราเห็นคนไทย เราอยากชื่นชมนะพี่น้อง แบบว่าสิ่งดีงามเนาะพี่น้อง เราก็อยากออกมาเว้าออกมา อ่า เสนอในมุมมองของเราที่เราเห็น ที่เราได้สัมผัสจากหัวใจของเรานะพี่น้อง แบบว่าเนี่ยคือคนไทย นี่คือประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นแต่ คือบ่าวเตยพลได้ฟังข่าวได้ยินข่าวนะ คือคนไทยเนี่ยไม่ได้ช่วยเฉพาะคนไทยแบบเหมือนกันนะพี่น้อง ไม่ใช่ช่วยแต่เฉพาะคนในประเทศไทยนะครับ ไปช่วยถึงแบบว่าประเทศเพื่อนบ้านอยู่ทางภาคเหนือก็เป็นพม่านะครับ ชนกลุ่มน้อยที่แบบอยู่ตะเข็บชายแดนก็เอาถุงพระราชทานไปให้นะครับ เอาถุงยังชีพไปให้ นี่คือคนไทยนะครับ ก็มีช่องหลายๆช่องของ อ่า จะเป็นทางพม่าเนาะ YouTube ที่เขามาถ่ายทอดเรื่องราวนะพี่น้องเนาะ คือน้ำใจของคนไทยนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ อ่า ความเป็นจริง บ่าวเตยพลก็อยากมาถ่ายทอดนะครับ สิ่งดีๆเหล่านี้ให้ทุกคนได้รู้ในโลกนี้ได้รู้ว่านี่คือประเทศไทย นี่คือน้ำใจของคนไทยที่มันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือประเทศไทยให้โอกาสคนนะครับ เมตตาคนนะครับ ช่วยเหลือคน นี่คือ คือแบบความจริงนะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ตายเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเตยพลก็อิ่มอกอิ่มใจนะพี่น้อง เห็นภาพภาพนี้นะ ก็ล่าสุดเนาะพี่น้อง ก็ไปถอยไปซอยทางประเทศลาวนำเด้พี่น้องเด้ บ้านบ่าวเตยพลนำนะครับ ก่อนอื่นก็อยากขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เมตตาบ้านบ่าวเต้ยเนาะ เมตตาทางฝั่งสปป.ลาวที่มีน้ำจิตน้ำใจไปซอยไปเบิ่งไปแยงนะครับนะ บ่าวเตยพลก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆนะครับนะ ที่ได้เห็นเรื่องราวดีๆนี่ บ่าวเตยพลก็อยากเอามานำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับนะ บ่าวเตยพลก็จะจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับนะ สิบ่ได้พลาดทุกคลิปนะ ถ้าเมตตาเอ็นดูนะครับ อ่า ผู้ชายคนนี้ก็เบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนั่นเองเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้บ่าวเต้ยพลขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสู่ทุกคนครับผม เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยครับ สวัสดีครับ